สวัสดีครับ พบกับรายการ Camera Update กันอีกแล้วนะครับ กับผม พี เจ หลุยนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงกล้อง ดี เอส แอล อาร์ ของ Canon กันบ้างนะครับ ล่าสุดนะครับทาง Canon ได้ประกาศเปิดตัวกล้อง ดี เอส แอล อาร์ รุ่นใหม่อย่างเป็นทางการแล้วนะครับ นั่นก็คือ Canon อี โอ เอส หก ดี Mark ทู นั่นเองนะครับ เป็นกล้องที่ชาว Canon นะครับรอกันมานานนะครับ ซึ่งกล้อง หก ดี Mark ทู นะครับ เป็นกล้อง ดี เอส แอล อาร์ ที่ใช้เซ็นเซอร์ Full Frame นะครับ มีความละเอียดภาพถึง ยี่สิบหกจุดสอง ล้านพิกเซลนะครับ โดยนำเอาเทคโนโลยี Dual Pixel เอ เอฟ มาใส่ไว้เพื่อในการประมวลผลที่รวดเร็วและให้คุณภาพไฟล์ที่ดี ในส่วนของระบบโฟกัสภาพนะครับของกล้องตัวนี้นะครับ จะให้จุดโฟกัสภาพ สี่สิบห้า จุดนะครับ สามารถตั้งค่า ไอ เอส โอ ได้ตั้งแต่ หนึ่งร้อย ถึง สี่หมื่น นะครับ สามารถปรับขยายเพิ่มได้เป็น ห้าสิบ ถึง หนึ่งแสนสองพันสี่ร้อย นะครับ หน้าจอเป็น แอล อี ดี ระบบสัมผัสนะครับ บิดพับขึ้นได้นะครับ มีขนาด สาม นิ้วนะครับ และตัวกล้องเนี่ยสามารถถ่ายภาพต่อเนื่องนะครับ ได้เร็วถึง หกจุดห้า ภาพต่อวินาทีนะครับ สามารถถ่ายวิดีโอด้วยความละเอียด Full เอช ดี นะครับ และกล้องตัวนี้ยังรองรับการเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi เอ็น เอฟ ซี Bluetooth รวมถึงรองรับระบบ จี พี เอส ในตัวกล้องด้วยนะครับ body นะครับ body ของกล้องตัวนี้นะครับ ออกแบบให้มีซีลป้องกันฝุ่นละอองและละอองน้ำนะครับ เป็นอย่างดีนะครับ ซึ่งหลังจากที่ กล้อง อี โอ เอส หก ดี Mark ทู นะครับ ได้เปิดตัวออกมาก็มีช่างภาพจำนวนหนึ่งนะครับ ที่ผิดหวังกับกล้องตัวนี้ไม่ใช่น้อยนะครับ เพราะว่ากล้องตัวนี้ของ Canon นะครับ เปิดตัวห่างจากรุ่นแรกตั้ง ห้า ปีนะครับ ในประเด็นดังนี้นะครับ กล้องราคาประมาณครึ่งแสนกว่าๆเนี่ยนะครับ แต่ถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค ไม่ได้นะครับ มีช่องเสียบไมโครโฟน แต่ไม่มีช่องเสียบหูฟังนะครับ ไม่มีจอยสติ๊กสำหรับควบคุมการเลือกจุดโฟกัสนะครับ ช่องมองภาพมองเห็นได้แค่ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็มีคำถามมาว่าทำไม Canon ไม่อัพให้เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลย แต่ก็กล้องตัวนี้ครับก็ยังมีข้อดีอยู่นะครับ คือการจับถือและการควบคุมนะครับ ที่เป็นเอกลักษณ์นะครับ ยังมีต่อไปและลักษณะไฟล์ภาพและไฟล์วิดีโอนะครับ ที่หลายคนยังชอบอยู่ก็จะเป็นแบบนั้นนะครับ แล้วก็มีคำถามจากช่างภาพนะครับ มาว่า เอาราคาเนี้ยไปซื้อกล้องค่ายอื่นที่มีประสิทธิภาพใกล้เคียงกันหรือดีไปกว่านี้เลยไม่ดีกว่าหรอนะครับ ได้คุณภาพที่ดีกว่าด้วยนะครับ แต่ยังไงก็ตามนะครับ การเลือกซื้อกล้องนะครับ มันก็แล้วแต่การคิดพิจารณาและการใช้งานของแต่ละบุคคลนั่นเองนะครับ ราคากล้องตัวนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์นะครับ หรือประมาณ หกหมื่นแปดพัน บาทไทยนะครับ กล้องตัวนี้พร้อมวางจำหน่ายเดือนสิงหาคมนี้นะครับ ก็ สำหรับวันนี้นะครับ ช่วงเวลาของผมนะครับ ก็ได้หมดลงแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะครับ สามารถติดตามผมและ พี เจ คนอื่นๆนะครับ ได้ที่เว็บไซต์ radio ดอท เอส ดี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับ หรือสามารถติดตาม Live และ พี เจ คนอื่นๆ ได้ที่ Facebook Fanpage นะครับ SDRadio นะครับ แล้วเจอกันใหม่กับผม พี เจ หลุยในทุกๆวันอังคารตอนเย็นแบบนี้นะครับ สวัสดีครับ